พี่น้องเอ้ยหลอดไฟบ้าง เคยเห็นหลอดไฟดีดี อากาศดีค่ะ เปิดเปิดเพลงลิขสิทธิ์ป่ะ หลวงปู่ทวดสาธุสาธุสาธุ พากันมานั่งเล่นเดินเล่นหลวงปู่ทวดค่ะวันนี้ เรื่องบริเวณพี่น้อง ค่อยๆถ่ายเบื้องอันนี้เป็นที่ ลงไปค่ะนี่ นั่งให้อาหารปลาน่าจะเป็นให้อาหารปลาเนาะ หลวงปู่ทวด มีหลายท่าค่ะนี่ลง มีท่าลงไปนี่กระดงกระได กว้างค่ะกว้างมากเลย ตอนนี้คนยังพอหลายปานใดพี่น้อง <coughs> เฮ็ดดีดี กลางคืนน่าจะสวยเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องมากลางคืนบ้างละ นี่จ้ะโอ้บรรยากาศดีค่ะ ลมเย็นสบาย พี่น้องต้นคำเทศ อันนั้นที่ หลอดไฟ ที่ใส่หลอดไฟ ยามาไทยข้างล่าง นี่ค่ะ ทางลงมา โอ้ไม่ได้มาหลายปีแล้วทำดีมากเลย ทางย่างไปพุ่น อากาศดีค่ะพี่น้องจ้า อากาศร่มรื่นดี ไม่ยอมย่างเบิง ต้นไผ่ตั้งเทิงนั่นเป็นร้านค้าค่ะนี่ถึงหม่องต้นไผ่นะ ทางกว้าง น้ำน่าจะมีปลานะ น่าจะมีให้อาหารปลาตรงนี้คิดว่า เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครลงมา นี่นู่นทางเดินไปทางโน้นค่ะ ต้น อะไรเนี่ยต้นกำปู เดี๋ยวย่างย่างไปเบื้องเรื่อยพี่น้อง มีซุ้ม แขวนเออทำ อันนี้ล็อกล็อกเวียน ทำให้ โชว์เนาะเป็นเอกลักษณ์เนาะ โอ้มีต้นอันนี้มาขึ้นที่ตรงนี้ก็ได้ เอกลักษณ์ พูดเดี๋ยวจะพาย่างไปทางพุ่นพี่น้องย่างไป ไปเบิ้งมังพุ่นกันว่าเป็นจังได ค่อยๆเดินไป นี่ร่มรื่นมากค่ะดู